เพราะว่าจะเป็นลูกหลานของคนไทยหรือลูกหลานของคนเขมรนะคะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เสียใจเท่ากัน ถ้าลูกต้องเสียชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ อย่างอื่นนะคะ พี่อาฟ้าวันนี้พี่อาฟ้าเตรียมอะไรมาอีกเอ่ย
ก็คงมีอีกสักประเด็นหนึ่งแล้วกันนะฮะซึ่ง
เป็นบทความนะคะ
นะฮะเป็นบทความ
ของอะไรนะ
<laughs> สำนักข่าวอัลจาซีรา
โอเค อัลจาซีรา
เรื่องอะไรนะเรื่อง
วิธีปฏิวัติให้สำเร็จ
โอ้โห
อันนี้
เอางั้นเลยนะ
ใช่ อันเนี้ย
กี่ข้อนะ
5
อ่า
แต่อันเนี้ย ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะและปฏิบัติตามนะคะ
ครับ ครับ เป็นบทความที่เผยแพร่ในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
เราไม่ได้เขียนเองหรือทำขึ้น
ค่ะ ค่ะแล้วเราก็ไม่ได้บังคับใคร
นะฮะเรา ครับครับเป็นบทเรียน
ให้ปฏิบัติ
ครับบทเรียนเขาเรียกบทเรียนทุกคนก็เรียนได้
แค่ ใช่แค่ว่ารู้ไว้
ครับ
ใช่ว่า
ครับ
ใส่บ่าแบกหามนะคะเพราะฉะนั้นก็
ครับครับ
มาคุยกัน เป็นว่าเราคุยกันเนี่ย
บทเรียนที่หนึ่งว่าไงนะบทเรียนที่หนึ่ง
อันนี้ก็ อันนี้ดิฉันเนี่ยคุ้นเคยมากเลยค่ะ ได้ยินมาโดยตลอดคือการปฏิวัติต้องใช้เวลา
ครับการปฏิวัติก็คืออย่างบทเรียนที่การปฏิวัติของอิหร่านนี่นะฮะเขาก็จากข้อมูลในเอกสารก็ระบุว่า เป็นการประกาศเมื่อครั้งก่อนเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ปี 1979 นะฮะซึ่งมันก็สอดคล้อง 12 กุมภาเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เหมือนวาระครบวันอะไรเขาเนาะที่เขามากับเหตุการณ์ตอนนี้ซึ่งเหตุการณ์ตอนนั้นคือมีประชาชนถูกยิงนะครับแล้วก็เกิดการลุกฮือจากเรื่องราวของพวกเขาที่ควรเป็นข่าวแต่ไม่ได้การนำเสนอ
ใช่ ค่ะ
ในปีนู้นนะ 1979ถูกปิดในสื่อต่างชาติแต่การประท้วงยังคงดำเนินต่อไปนะครับ
ถูกปิด ค่ะ
แล้วก็ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆซึ่ง ผู้คนเนี่ยก็ยังคง สู้ต่อไปนะฮะสู้ต่อไปโดยที่พวกเขาเนี่ยต้องการล้มล้างระบอบทหารในอียิปต์
ค่ะ
นะในปี 1979 นะครับแล้วก็คือเขาต้องการเปลี่ยนแปลงคือเพื่อล้มล้างระบอบของทหารจริงๆนะฮะแล้วก็สุดท้ายจนปัจจุบันการลาออกของ
ค่ะ
มูบารักและการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจไปสู่กองทัพอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย
รักค่ะ ใช
ในบท่ความระบุชัดเจนนะว่าการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจของกองทัพอาจเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยซึ่งกับข่าวเมื่อกี้ที่เราเห็นใช่ไหมว่าจะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างดูเหมือนเตรียมการไว้
ภายใน 10 วันแล้วก็จะประชามติภายใน2 เดือนนี่นะฮะนี่ก็เข้าตรงกับบทความพอดีนะฮะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือบทเรียนที่1
ค่ะ
ครับ
และบทเรียนที่2ระบอบที่หยั่งราก ไม่จากไปอย่างเงียบๆหมายความว่าเขาได้วางรากฐานไว้อย่างลึกมากเลยซึ่งไม่สามารถที่จะ
ครับ ครับครับ
เหมือนเช็ดทิ้งได้แน่นอน
ใช่ฮะเช็ดไปแล้วก็ยังมีตกร่องรอยตกอยู่นะฮะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ก็คืออย่างตัว มูบารักก็จะหมดอำนาจอย่างแท้จริงหรือไม่ใครก็
ใช่ ไม่สามารถคาดเดาได้นะคะ
ยังไม่ทราบนะฮะเพราะที่สำคัญคือเขาก็คงอยู่ในอียิปต์นะฮะเหมือนประธานาธิบดีทุกคนที่ลงไปนะฮะแต่เมื่อเขาจะอยู่ไปจน พ้นจากอำนาจหรือจนกว่าจะถูกเนรเทศออกไปนั่นก็คือ
จนกว่าจะเหมือนการดำเนินคดีว่าเขามีความผิด
ครับนะดีส่วนคนี้สำหรับชาวอียิปต์ก็เช่นเดียวกับชาวอิหร่านนะเป้าหมายที่สำคัญคือการกำจัดชนชั้นนำ ระบอบ ที่ฉ้อฉลนะฮะรวมถึงใครก็ตามที่
ค่ะ
สวมหัวสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทำให้การชุมนุมเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปแม้หลังจากชาจะหนีไปแล้วนะครับแล้วก็ยังคงเหลือมรดกซึ่ง จนกระทั่งถูกขจัดทิ้งไปในที่สุดนะอันนี้บทความนะครับอันนี้บทความนะ
ค่ะบทความค่ะ
ครับ
ก็เขาบอกว่า ปัจจุบันของเราเนี่ย
ครับ
จะเป็นอดีตในอนาคต
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำดีในวันนี้เราไม่จำเป็นต้อง มีอดีตที่แย่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ละกันว่า
ครับ
คุณทำดีในวันนี้ คุณก็ จะไม่มีทางที่ว่าต้องมานั่ง มีคนกล่าวหาคุณ นะคะว่า
ครับ
ในอดีตคุณทำอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่ะว่าเรามาบทเรียนที่สามเรื่อง
3ค่ะ ทำไมต้องให้หนูเป็นคนพูดเนี่ย
อืม
กองทัพแบบไว้ใจอะไรไม่ได้
เอ้าแหมเป็นผู้ดำเนินรายการจะต้อง พูดบ้างนะฮะ เออพอผมอ่านบทความนี้แล้วผมก็รู้สึกแบบแหมชื่อมันก็ชัดเจนเนาะ
นะไม่ต้องแปลเลยกองทัพไว้ใจอะไรไม่ได้
สุดท้ายบทความมาสามข้อนี้ไม่พ้นคำว่ากองทัพทั้งนั้นเลย
ก็กองทัพก็ มันกุมอำนาจนะพี่มีอาวุธที่สำคัญคือมีอาวุธ
ก็เป็นกองเนาะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ครับผมคราวนี้ก็คือในบทความนี้เขาก็ระบุไว้ในวรรคที่สามว่า กองทัพอียิปต์ซึ่งตอนนี้เป็นผู้ควบคุมรัฐบาล
ค่ะ
นะเราอาจจะต้องเน้นคำนี้ว่ากองทัพอียิปต์ซึ่งตอนนี้เป็น ผู้ควบคุมรัฐบาลอยู่นะฮะก็ยังเรียกร้องอย่างหนักแน่นให้เกิดเสถียรภาพโดยบอกว่าเสี่ยงต่อการเกิดความวุ่นวายหากมีการชุมนุมนะฮะแล้วก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับซึ่งอาจจะเป็นแค่ ถ้อยแถลงที่ว่าคล้ายๆกันมาจากกองทัพอิหร่านที่การชุมนุมก็ยังเดินต่อไปเขาก็จะอ้างว่าการชุมนุมยัง
ค่ะ
ดำเนินต่อไปเหมือนบ้านเราก็คืออะไรนะคง
ใช่
พรกไว้เนื่องจากยังมีสถานการณ์
ใช่ ที่ไม่ปลอดภัยนะคะยังคาดว่าจะเกิดมาซึ่งนำความมาซึ่งความรุนแรงต่อไปได้ก็จึงจำเป็นต้องคงเอาไว้ก่อน
ก็เห็นไหมคล้ายๆกันนะฮะ ครับ ฮะแต่สุดท้ายเขาก็ระบุไว้ว่าในบทความก็ระบุว่าฝ่ายผู้ชุมนุมก็ปฏิเสธไม่ยอมอ่อนข้อต่อกองทัพ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะจนในที่สุดพวกเขาก็ทำให้ทหารอ่อนแอลง ก็น่าสนใจนะฮะตัวนี้
ค่ะ
ฝ่ายผู้ชุมนุมก็ไม่ปฏิเสธยอม
ใช่
อ่อนข้อต่อกองทัพจนทำให้ ทหารต้องอ่อนแอลงเนี่ยน่าสนนะฮะ ครับผมด้วยคือเขา มีกิจกรรมของเขานี่นะมาดูที่หน้านี้เลยว่าเสียบดอกไม้ที่ปลายปืนนะผมจะแยกตามบทความที่เป็นข้อๆอ่า
ค่ะ ค่ะ ไม่ถึงว่าเอาดอกไม้ไปเสียบปลายปืนเขาอะฮะ
เสียบปลายปืนเขาอันนี้เป็นบท
แล้วเราเอาเข้าไปจริงๆปฏิบัติได้ไหมฮะ
ของเรามีเขตนะไปดูรูปที่ผ่านมาเขตใช้อะไรนะ
อะไร อะไร กระสุนจริงอะเหรอ
เอาเห็นไหมแล้วเราจะเข้าไปได้ไหมนะ
ก็นั่นน่ะสิแค่ยังไม่ทันจะ
อืม
เอาดอกไม้ไปก็ ร้อยระยะ100
ใช่
เมตรก็กระเด็นแล้วพี่
ครับ อันนี้ต้องไปศึกษานะ
ค่ะว่าเขา
ก็เขาถึงเป็นบทเรียนให้เราเรียน
ว่า เอาไปใส่ตอนไหนใช่ไหมที่ปลายปืน
อ่าใช่ครับก็คือมีการเสียบดอกไม้ที่ปลายปืนแล้วก็ครอบครัวมิตรสหายและเพื่อนบ้านน่ะต่างเข้ากอด และพูดคุยกับทหารนะก็คล้ายๆกับบ้านเรานะทฤษฎี
แต่สิ่งหนึ่งนะที่ทุกวันนี้
ไร่แตงโมเนาะบ้านเรา
พัดยังไม่เข้าใจเลยว่า ทหารจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นนะเขาก็ลูกหลานคนด้วยกันหมายถึงว่าอย่างเนี้ยประโยคที่บอกว่า
ครับ
ก็สามารถกอดกันได้อะเพราะเราเป็นคน
อ่าฮะ
บ้านเดียวกันเป็นคนพวกเดียวกันแต่ทำไมเขาถึงเลือกที่จะทำร้าย
ใช่ฮะ อ่าฮะ
นั่นน่ะคือสิ่งที่เราต้องตามหาและแก้ไข
ครับ
ว่าเขาทำร้ายเรา ได้ยังไงทั้งที่ เราเป็นคนที่เป็นถือว่าเป็นพวกเดียวกัน นะคะอย่างน้อยๆเราก็ใช้ภาษาเดียวกัน อยู่บนแผ่นดินผืนเดียวกันนะคะถึงแม้ว่าจะคนละพ่อละแม่ก็ตามแต่
ครับ
เราน่าจะมีสายใยเอื้ออาทรต่อกันในความเป็นมนุษย์ชาติเดียวกันนะ
ครับ ครับครับ
ก็หวังว่า ก็คงจะสำเร็จอะที่จะได้เข้าไปกอดพวกเขาอะ
ครับ ใช่ใช่ก็สิ่งที่เขาก็คือว่าก็คือก็ออกไปกอดพูดคุยแล้วก็เดินขบวนไปตามท้องถนนแล้วก็เอาป้ายประท้วงอะไรต่างๆไปแขวนไว้ที่รถถังหรือว่าไป แขวนที่รถถังที่เขาจอดอยู่ริมข้างทางอย่างเงี้ยแล้วก็เอาสีสเปรย์ฉีด คำขวัญที่ข้างรถถังเลยนะสิ่งที่เขาทำแล้วก็แม้กระทั่ง
ค่ะ ค่ะ
โปสเตอร์ต่างๆนะโอเคครับต่อไปก็บทเรียนที่สี่เรื่อง
ค่ะ ค่ะนัดหยุดงานโอ้ยอันนี้สนุก
โอ้โหนี่โอเค
นัดหยุดงานเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ
ครับผมครับก็คือใน ในอิหร่านนะฮะก็มีการประท้วงหยุดงานนะฮะเขาก็เริ่มต้นเลยนี่นะจากคนงาน บ่อน้ำมัน
สำคัญนี่
คนงานบ่อน้ำมันเราอาจจะเอ๊ะบ่อน้ำมันมาเกี่ยวอะไรกับการชุมนุมเขาเริ่มหยุดงานก่อนเมื่อเขาหยุดงานแล้วก็ทำให้ขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซ
ใช่
ไม่มีใครทำอ่ะใช่ไหมมันก็ขาดแคลน
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ปั๊มน้ำมันเนี่ยไม่มีส่งใช่ไหม
ค่ะ
บางครั้งต้องใช้เวลาเติมก็48นาที
ค่ะ
เออโทษทีนะครับ48 ชั่วโมงนะคนรอเติมน้ำมันแต่ว่า กลุ่มคนที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเล็กเขาไม่ค่อยเดือดร้อนนะเพราะเขาถือว่าเขาใช้น้อยมากแต่ที่เดือดร้อนที่สุดคือชนชั้นนำ ในบทความนี้นะฮะในบทความเขาบอกชัดเจนว่าคนที่เดือดร้อนที่สุดคือชนชั้นนำนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
และกองทัพเท่านั้นเพราะต้องใช้น้ำมันใช่ไหมฮะเพราะพวกเขาต้องขับขี่ยวดยานที่
ใช่ใช่
โออา
ใช
บนท้องถนนที่โล่งนี่นะบทความเขาก็บอกชัดเจนเลยนะ
่ ของเราก็ใช้ได้เพราะว่าของเราถ้าเราเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างเงี้ยคนชั้นล่างไพร่รากหญ้าเนี่ยสบายอยู่แล้ว
ครับ
เรา หุงข้าวด้วยถ่านก็เป็นเราใช้พัดคลายร้อนก็ได้
ครับ ครับครับโอเคครับแล้วต่อไปเขาก็ยังมีการหยุดงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็กระจายกันไปตามโรงงานแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมต่างๆและที่โมเดลที่สำคัญก็คืออย่างที่เขาอย่างตัวอย่างที่ผ่านมาในบทความบอกว่าตัดไฟทุกๆ4ชั่วโมงต่อวัน
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ตัดช่วงไหนตัดช่วงที่มีการเสนอข่าวโทรทัศน์ของรัฐบาล
ใช่
ซึ่งถือว่าเป็นยุทธวิธีที่ดี
เหมือนเขาทำกับเราเลย
ใช่ไหมเขาทำกับเราแต่เขาก็ ชาวอิหร่านเขาก็จะนั่งกินข้าวกันตอนเย็นแล้วก็ฟังวิทยุ
ค่ะก็ตัดตอนนั้นเลย
นะฮะ ฟังวิทยุได้จากฝ่ายของกลุ่มของเขาเองซึ่งเขาสามารถส่งด้วยวิธีเทคนิคต่างๆได้นะฮะ
ค่ะ ของเขา ค่ะ
ต่อไปก็มาข้อสุดท้ายเลยนะ
เบี่ยงเบนสื่อที่ถูกคุกคามโดยรัฐเป็นความสำเร็จสำคัญ
ครับอย่างที่เราติดตามอยู่เราก็น่าจะรู้ว่าการลุกคือในอียิปต์ก็คือสะท้อนถึงยุคสมัยใหม่ที่การเริ่มต้น ที่เราเห็นใช่ไหมพอเขามีชุมนุมปุ๊บเขาตัดเลยใช่ไหมแม้กระทั่งในการบล็อกทวิตเตอร์แล้วก็เครื่องมือสื่อสารอินเทอร์เน็ตแล้วก็เฟซบุ๊กโทรศัพท์อะไรต่างๆแต่ว่า
ใช่ ค่ะ
จากการตัดของพวกนี้มันเป็นสื่อสารที่ยังคงมีอยู่เรายังมีช่องทางอื่นที่จะสื่อสารได้ไม่ใช่มีแค่นี้
ใช่ ใช่ค่ะนะคะ
ครับ
ค่ะและตอนนี้ก็ หมดเวลาแล้ว ไว้เป็นโอกาสหน้านะคะแล้วเรามาพูดคุยกันใหม่
ครับ
พี่อัลฟ่าคงจะมีเรื่องดีๆ
ครับ
ที่ทันสมัยทันยุคทันเหตุการณ์มาเล่าให้เราฟังอีกนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ต้องขอลาพี่อัลฟ่ากับพัดขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันพุธหน้าสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ